เริ่มง่วงละเริ่มง่วง สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมษนะคะ ประจำเดือนตุลาคม 2564 นะคะ ในเดือนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ชาวราศีเมษนะคะ ก็ต้องบอกว่าบางท่านอาจจะกำลังโศกเศร้าเหงาหงอยโศกา อยู่คนเดียวโดดเดี่ยวเปลี่ยวใจ <laughs> จริงหรือไม่นะคะ บางคนก็อยากจะหาคนที่รู้ใจมาอยู่เป็นเพื่อนนะคะ อยากจะหาคนที่รู้ใจ อยากจะเรียกว่ามีเพื่อนพูดคุยบ้างนะคะ ก็เรียกได้ว่า เพราะว่านะธรรมดาถ้าเราอยู่คนเดียวมันเหงานะคะ บางทีก็อยากมีเพื่อนคู่คิดนะคะ บางคนนะในจิตใจของพวกเราอยากมีเพื่อนคู่คิดอยากหรือว่าบางคนอยากจะ เข้าสถานที่ที่ร่มเย็น หรือบางคนอยากจะปลีกวิเวกก็เป็นได้นะคะ ในตำแหน่งตัวตนของพวกเราก็เรียกได้ว่าได้ไพ่ King of Cup นะคะ เป็นคนที่ มีจิตใจที่ดีมีเมตตา เป็นคนที่มีเมตตาที่ไม่หวังผลกับใคร เป็นคนใจดีนะคะ แต่บางทีตัวเราเองช่วยเหลือคนอื่นได้ แต่ตัวเรา ไม่มีใครช่วยได้ ต้องช่วยเหลือตัวเองนะคะ ช่วยเหลือคนอื่นได้แต่ตัวเองช่วยไม่ได้ คนอื่นช่วยไม่ได้ ต้องช่วยตัวเองนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว้าเหวอยู่ในใจเช่นกันนะคะ ในเรื่องการงานก็ต้องบอกว่าคุณกำลังแพลนกำลังวางแผนนะคะ ที่จะเริ่มอะไรใหม่ๆ ก็ต้องบอกว่าคุณตัดสินใจแล้ว สิ่งที่คุณตัดสินใจนั่นแหละดีแล้วนะคะ มีโอกาสได้โฆษณาประชาสัมพันธ์นะคะ หรือว่ามีผู้ร่วมหุ้นนะคะ ก็เรียกได้ว่า จะไปในแนวทางที่ดีนั่นเองนะคะ ในเรื่องการเรียนก็เช่นกันนะคะ ก็ต้องบอกว่าคุณ จะได้ เรียกว่าใครที่อยากจะไปร่ำเรียนนะคะยังต่างประเทศ คุณสามารถไปได้ตามที่คุณฝันนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จหรือคนที่อยากจะไปสมัครงานนะคะ ก็จะได้งานก็ได้ไม่ไกลบ้านนะ หรือว่าคนที่อยากไปต่างประเทศก็ได้นะคะ ก็สามารถไปได้เช่นกันนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวนะ คนที่มีครอบครัว ก็ต้องบอกว่าคู่ของคุณกำลังเหงากำลังเศร้าหรือว่าคุณกำลังอยู่ห่างไกลจากกัน ทำให้รู้สึกเหงารู้สึกเศร้านะคะอาจจะบางที หรือว่าบางคนอยากเบื่อหน่ายงานอยากจะปลีกวิเวกไปอยู่ที่ไหนไกลๆสักแห่งหนึ่งนะคะก็อยากจะแนะนำนะคะถ้าหากว่าคุณรู้สึกไม่ค่อยสบายใจ สิ่งที่จะแนะนำก็คือ เข้าทางธรรมนะคะเข้าทางธรรมเข้าวัดเข้าวาไปก็ได้หรืออยากจะไปรีแลกซ์ไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวอะไรที่เป็นแหล่งน้ำก็ได้เช่นกันนะคะไปชาร์จแบตเตอรี่ให้เต็มแล้วกลับมาทำงานใหม่นะคะ หรือว่าบางคนอยู่ไกลจากแฟน ก็ให้วิดีโอคอลกันคุยกันเพื่อคลายความเหงาได้เช่นกันนะคะชาวราศีเมษนะคะหรือว่าบางคนอาจจะ ไม่ happy ฮิวโก้ทำอะไรฮิวโก้มันเสียงมันเข้าวิดีโอ <laughs> อย่าไม่ happy ต่อกันมีความรู้สึกไม่สบายใจต่อกันนะคะก็ไม่เป็นไรนะหาเพื่อนพูดคุยหรืออยากจะเข้าวัดเข้าวาเพื่อคลายเครียดเพื่อ เอาธรรมเข้ามาช่วยนะคะก็จะทำให้คุณผ่านพ้นอุปสรรคอันนั้นไปได้นะคะสำหรับคนโสดนะคะคนโสดคุณก็จะมี คนที่ อายุมากกว่านะคะหรือว่าจะมีผู้ใหญ่ มา เมตตาคุณนะมีผู้ใหญ่เมตตานะ ก็เรียกได้ว่าหรือว่าจะได้พบรักพบคนถูกใจนะคะก็เรียกว่าวินวินต่อกันนั่นเองนะคะแต่ว่าสำหรับคนที่ กำลังพูดกำลังคุยกันอยู่ถ้ามันมีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจ ก็แยกย้ายกันสักระยะหนึ่งก็ได้ นะคะเพื่อ เราจะได้ก้าวต่อไปนะคะ อย่างเชิงใจกันดูก่อนนะคะอย่างเชิงใจกันดูก่อนว่าเราจะไปต่อกันได้ไหมนะคะเพราะอีกฝ่ายบางทีเขาอาจจะ ไม่ได้มีเราคนเดียวก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นใครที่คิดจะ กำลังพูดคุยกันอยู่ที่จะเข้ามาใหม่นะคะก็ให้ดูกันดีๆนะให้ดูกันดีๆซึ่งพวกเราก็เป็นพวกที่สุขนิยมนะไม่ชอบ ยังไม่ชอบที่จะผูกมัดอะไรมากมายยังเป็นสุขนิยมชอบอิสระเสรีนะคะ หรือเป็นคนที่ชอบ เรียกว่า ทำอะไรสบายๆนะคะ สำหรับในเรื่อง การเงินนะลืมบอกไปในเรื่องการเงินการเงินก็จะหมุนนะคะมีเข้ามาให้หมุน ก็ให้ระมัดระวังนะคะเดี๋ยวมันจะ มันจะหมุนไม่พอนะคะให้ระมัดระวังในเรื่องค่าใช้จ่าย นะคะแต่มันก็ยังพอมีหมุนอยู่เพราะฉะนั้นก็ให้ระมัดระวังนะคะ สำหรับในเรื่องโชคลาภนะในเรื่องโชคลาภก็ต้องบอกว่ามันก็มีไพ่เหรียญขึ้นมานะคุณก็มีโอกาสได้โชคลาภได้อะไรที่เป็นของมีค่านะหรือจะมีคนเอาของมีค่ามาให้ ก็เป็นได้นะคะจะได้โชคลาภหรือจะได้ถูกลอตเตอรี่ก็เป็นได้นะคะก็เรียกว่าปลอบใจเป็นรางวัลปลอบใจนะคะก็ขอให้ทุกท่านได้โชคจากตรงนั้นนะ สำหรับจะเด่นชัดกับใครนะคะ เดี๋ยวติดตามกันนะคะแต่ก่อนที่จะ ไปฟัง นะคะเด่นชัดกับใครขอแนะนำก่อนนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาในเรื่องความรัก แม่หมอก็จะแนะนำนะคะหินโรสคลอสที่ใส่แล้วทำให้เราสามารถปรับ เรียกว่าทำให้เรามีเสน่ห์หรือทำให้เราสามารถพูดคุยกันได้ลงตัวสามารถปรับจูนเข้าหากันได้ในเรื่องความรักนะคะหรือว่าใครที่มีปัญหาในเรื่องนอนไม่หลับหรือว่าหงุดหงิดจิตใจฟุ้งซ่านอยู่จิตใจที่มันหงุดหงิดอยู่นะคะแม่หมอก็แนะนำในเรื่องหินอเมทริสนะคะที่ใส่แล้วทำให้เรา มองโลกในแง่ดีนะมองโลกในแง่ดี หลับลึกหลับสบายนะคะเรียกว่าคลายกังวลแล้วก็ใส่แล้วสามารถป้องกันสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาได้นะคะไม่แพงราคาไม่แพงหลักร้อยเท่านั้นนะคะ ก็ แต่ละวันนะคะเดี๋ยวจะดูให้อีกทีหนึ่งหรือใครอยากจะได้ตามแบบที่แม่หมอร้อยไปเป็นตัวอย่างนี้แล้วก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะคะ หรือใครที่นะคะอยากจะขึ้นตำแหน่งที่สูงแต่ไม่มีวาสนาที่จะได้ไปถึงจุดนั้นสักทีหนึ่งนะคะแม่หมอก็แนะนำนะคะให้สักลายมือนะคะการสักลายมือจะได้เส้นวาสนาเพื่อเราจะได้มีวาสนาไปอยู่ในตำแหน่งนั้นๆเส้นเกียรติยศเพื่อเราจะได้ตำแหน่ง ได้ก้าวขึ้นไปสู่ตำแหน่งนั้นอยากไปนั่งเก้าอี้ผู้บริหารคุณไม่มีเส้นเกียรติยศมันไม่มีทางที่จะได้ขึ้นนะคะอยากพูดเก่งอยากพูดเป็นในเรื่องการค้าการขายถ้าคุณไม่มีเส้นพุทธ คุณก็จะไม่ได้ขึ้นเพราะฉะนั้นเราสักให้คุณ3เส้นรวยสักให้2ฝ่ามือเลยนะคะเป็นการลงอักขระบนฝ่ามือนะคะไม่เจ็บนะคะไม่ลงลึกเว้นเสียแต่คุณจะเน้นนะคะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจหรืออยากจะสอบถามข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมสามารถแอดไลน์เข้ามาหรือโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ ก็ไลน์ณัชชาพยากรณ์69นะคะหรือว่าจะคีย์เป็นเบอร์โทรเข้าไปมันก็จะเด้งขึ้นมาเหมือนกันนะคะ ราคานะคะจาก 5,900 เหลือ 1,990 บาท สักให้เต็มที่เต็มกำลัง3เส้นรวยนะคะก็โทรเข้ามานะคะ ไปดูกันนะคะว่าเด่นชัดกับใครนะ สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์แนะนำให้กด1ด้วยนะคะคนที่เกิดวันอาทิตย์เป็นคนที่ใจดีมีเมตตานะคะเป็นคนที่มีเมตตาสูงเป็นคนที่กำลังโดดเดี่ยวอยู่นะคะเป็นคนที่ <coughs> เรื่องของคนอื่นแก้ไขได้แต่เรื่องของตัวเอง แก้ไขไม่ได้นะก็หาคนที่ ไว้ใจได้มาปรึกษานะคะ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์คนที่เกิดวันจันทร์ฝากกด2นะคะคุณ ถามเรื่องถึงเรื่องงานจะไปสมัครงานก็ได้งานการค้าการขายก็ดีเห็นเงินเห็นทองนะหรือจะไปสมัครงานก็ได้งานไม่ไกลบ้านนั่นเองนะคะฝากกด2ด้วยนะคะคนที่เกิดวันจันทร์ สำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะวันอังคารหมุนติ้วติ้วเลยหรือคุณมีโอกาสได้กลับไปทำอะไรเหมือนที่เคยทำมาก่อนเป็นงานเก่าหรืออะไรเดิมๆกลับมาแก้ไขใหม่หรือได้กลับไปทำงาน ที่เดิมหรืองานเดิมที่คุณเคยทำมาเอามาอะแดปใหม่เอามาประยุกต์ใหม่ก็เป็นได้นะคะถ้าเป็นเรื่องการเงินก็ให้ระมัดระวัง นะในเรื่องการเงินให้ระมัดระวังคือใช้จ่ายให้แต่พองาม นะคะตอนนี้มันยังหมุนได้นะคะถ้าหากว่าเราไม่ประมาณตนมันจะ หมุนไม่พอนั่นเองนะคะฝากกด3ด้วยนะคะคนที่เกิดวันอังคารนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะคนที่เกิดวันพุธ หากคุณอายุ40คุณกำลังคิดว่าคุณอยากจะปลีกวิเวกหรือเปล่านะคะอาจจะ หันเหไปทางธรรมะอาจจะหันเหไปในเรื่อง การชอบดูดวงชอบหมอดูหรือมูเตลูหรืออยากจะปลีกวิเวกเข้าวัดเข้าวาก็เป็นได้นะคะ หรือว่าใครที่มีปัญหาในด้านจิตใจหรือไม่สบายใจก็แนะนำให้เข้าวัดเข้าวา ให้ไปสร้างความดีให้ไปถือศีลปฏิบัติธรรมแล้วคุณจะรู้สึกดีขึ้นพอไพ่ดาบขึ้นมานี่คือคุณอาจจะ ไม่สบายใจก็ได้นะชาวราศีเมษนะคะอันนี้ไม่เจาะจงเฉพาะวันพุธแต่รวมไปถึงราศีเมษทุกคนนะคะถ้าหากมีปัญหาในเรื่องจิตใจนะคะก็แนะนำให้ไปสร้างความดีกันนะ คนที่เกิดวันพุธฝากกด4ด้วยนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสคือเด่นชัด อาจจะมีปัญหาในเรื่องด้านจิตใจหรือมีเรื่องอะไรที่ทำให้เราไม่สบายใจเสียใจนะคะหรือว่าก็ให้ระมัดระวังในเรื่องอารมณ์อย่างหงุดหงิดฉุนเฉียวนะคะทำจิตใจให้สบายนะคะ ถ้าอยู่ห่างไกลจากแฟนนะคะก็แนะนำ ห่างไกลจากแฟนแต่ว่าไม่ได้ทะเลาะกันนะก็ให้คอ โทรคุยกันนะคะคุยกันนะคะ อะไรที่ไม่สบายใจถ้าหากไม่สบายใจหรือมีเรื่องอะไรไม่สบายใจก็เข้าวัดเข้าวานะคะหรือว่าคนที่ ศาสนาอื่นก็ตามที่คุณทำนะณัชชาก็ไม่ค่อยรู้แต่ละศาสนาเขา ไปที่ไหนอะไป ทำอะไรที่มันสบายใจทำสิ่งที่ดีงาม นะ ทำสิ่งที่ดีงามนะคะก็เรียกว่าจะทำให้เราคลายทุกข์คลายเหงาไปได้นั่นเอง ฝากกด5ด้วยนะคะคนที่เกิดวันพฤหัสเนาะ สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะฝากกด6ด้วยนะคนที่เกิดวันศุกร์ ได้พบรักพบคนถูกใจนะคะหรือว่าได้ร่วมหุ้นร่วมลงทุนกับคนที่รู้ใจหรือคู่ของคุณนั่นแหละนะคะก็เรียกว่า happy happy win win กันนะคะคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์โอ้ ฝัน ไปให้ถึงฝันให้ไกลไปให้ถึง คุณจะได้ ในจุดที่คุณอยากได้สูงสุดอยาก ขึ้นตำแหน่งผู้บริหารที่สูงสุด คุณจะสำเร็จในสิ่งที่คุณฝัน นะคะคุณจะประสบความสำเร็จกับสิ่งที่คุณหวัง อะไรที่หวังจะได้ที่สูงที่สุดนั่นแหละคุณจะได้ตามนั้นนะคะแล้วก็คุณเป็นคนเก่งเป็นคนที่มีความสามารถ รวมไปถึง นักการเมืองที่คุณอยากจะก้าวขึ้นสู่ตำแหน่ง ที่ เป็นตำแหน่งผู้บริหารนะคะถ้าใครที่จะขึ้นตำแหน่งผู้บริหารคือคุณจะต้องมีใบนี้แน่นอนและคุณก็ได้สมใจนะคะเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะไปสู่ตำแหน่งใดๆก็แล้วแต่ถ้าคุณไม่มีเส้นวาสนาหรือไม่มีเส้นเกียรติยศ คุณไม่ได้ขึ้นตำแหน่งนี้แน่นอนเพราะฉะนั้นอยากจะเช็คลายมือกันก็สามารถแอดไลน์เข้ามานะคะแอดไลน์เข้ามาสอบถามได้นะคะก็ผ่านพ้นไปนะคะดวงของชาวราศีเมษนะคะประจำเดือนตุลาคมนะคะ ใครข้องใจอะไรหรือใครต้องการอะไรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้นะคะที่ เบอร์เดี๋ยวจะวางไว้ให้นะคะจะวางเบอร์ไว้ให้นะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีสำเร็จกับสิ่งที่หวังบุญกุศลที่แม่หมอได้สร้างได้ทำส่งพลังบุญนั้นให้กับทุกๆท่านผ่านทุกผ่านเคราะห์นะคะผ่านพ้นวิกฤต โควิดนี้ทุกทุกคนนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย